สวัสดีครับ Sirawit Channel นะครับผม ก็วันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวนะครับนำเสนอขายเป็น Land Rover นะครับ Discovery One นะครับ โฉมแรกนะครับ ก็ก่อนอื่นเดี๋ยวพาชมรอบๆก่อนนะครับ โอเคครับ ก็คันนี้ครับเป็น แลนดิสหนึ่งนะครับ สีเขียวนะครับ ก็ภายนอกก็สี เขียวนะครับ สภาพสีก็ พอใช้นะครับ ก็มีร่องรอย เล็กๆน้อยๆบ้างนะครับผม ก็มีอะไรบ้างคันนี้มีกันชนหน้าครับผม เป็นกันชนหน้านะครับตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้กันชนหน้ามีที่ใส่วินนะครับ ตรงนี้ สามารถใส่วินได้ถ้าใครจะใส่เพิ่มนะครับ แล้วก็ เป็นไซด์เรียวข้างนะครับ ตรงนี้ ไซด์เรียวข้างพร้อมบันไดนะครับ แล้วก็สปอตไลท์คู่หน้านะครับ ก็สปอตไลท์ก็ใช้งานได้นะครับผม มี snorkel ครับผม snorkel ข้างซ้าย ตัวนี้ rack หลังคาครับ rack หลังคาเป็น 2 ชั้นนะครับ แบบนี้นะครับ บันไดที่ตัวรถมีให้อยู่แล้ว ก็ฟิล์มค่อนข้างดำนิดนึงนะครับ ส่วน ยางนะครับเป็นยาง ฮันกุ๊กนะครับ ขนาด 245 นะครับ 75 R16 245 75 R16 นะครับ เบิกใหม่นะครับตัวนี้ เดี๋ยวพา ปี 2022 ครับเพิ่งเบิกใหม่เลยตัวนี้นะครับ ภายนอกก็จะมีประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวพาชมภายในกันต่อนะครับ ภายในนะครับ คอนโซลหน้าก็มีแตกบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆก็ มีการ modify มาแล้วบ้างนะครับ ก็ขายตามสภาพนะครับคันนี้ แอร์ใช้ปุ่มนี้นะครับ2ปุ่มนี้ อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา เกียร์โฟนะครับใช้งานได้ คันนี้ต่อ IG นะครับผ่านสวิตช์นี้ เวลาสตาร์ทต้อง on ปุ่มนี้ก่อนนะครับ ต้องเปิดสวิตช์นี้ก่อน โอเค เบาะมีขาดนะครับด้านหน้าเบาะมีขาด ด้านคนขับนะครับ โอเคเดี๋ยวพาชมด้านหลัง ด้านหลังเบาะ ยังเต็มอยู่นะครับโอเคอยู่นะครับ ห้องโดยสารด้านหลัง ต่อไปเป็นด้านหลังเลยนะครับ ด้านหลังนี้เบาะแถว3เบาะพับนะครับยังอยู่นะครับ โอเค ยังอยู่ครบสองข้างนะครับ ก็จะประมาณนี้ มีไฟท้ายนะครับตัวนี้ ไฟท้ายไม่เดิมนะครับ ของเดิมพอดีจะทำการสั่งแต่ว่าตอนนี้ของยังไม่เข้านะครับผมก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยน ไฟท้าย น่าจะตกประมาณข้างละ900 บาทนะครับที่เคยสั่ง โอเค ภายนอกภายในแล้วเดี๋ยวพาชมเครื่องนะครับ เดี๋ยวขอวางเปิดเครื่องสักครู่นะครับ อันนี้เป็นห้องเครื่องนะครับ เครื่องเป็นดีเซลนะครับ 1KZ นะครับ Toyota 1KZ 3,000 cc ครับ ชนกับเกียร์เดิมนะครับเมื่อกี้เป็นเกียร์เดิมของแลนนะครับ แบตเตอรี่ใหม่นะครับ ปี 65 เพิ่งเบิกนะครับ ห้องเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงนะครับ เดี๋ยวจะลองสตาร์ทให้ฟังนะครับ ครับผมก็ลองฟังเสียงดูนะครับ อันนี้สตาร์ทแล้ว ก็ตามอายุการใช้งานนะครับ โอเค ฟังเครื่องแล้ว เดี๋ยวไปลองพาไปชมช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างก็เป็นคอยสปริงนะครับ ขาหน้าหลังเดิมนะครับ สปริงเปลี่ยนมาแล้วนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นของอะไรอันนี้ไม่แน่ใจ ความสูงน่าจะสูงกว่าปกตินิดหน่อยครับ โช้คหลังนะครับ เป็น กาเบี้ยวซาฟารีนะครับทั้ง4ต้น เป็นด้านล่างข้างหน้านะครับ อันนี้ก็จะเป็น ฝุ่น ดินแดงนิดนึง ผมไม่ได้พ่น กันสนิมนะครับ ด้านล่าง ด้านนี้ ด้านหน้านะครับ สปริง ก็สรุปเดี๋ยวสรุปข้อมูลคร่าวๆให้นะครับ เพราะว่ารถคันนี้ผมใช้งาน ลองขับมาแล้ว ก็หลังจากที่ลองขับ ไป ภูเรือนะครับ จังหวัดเลย ไปกลับก็เกือบ1,000 กิโลนะครับ ก็ จุดที่อาจจะต้องนำไปแก้ไขต่อนะครับคันนี้ก็มี คลัตช์นะครับ เริ่มดังนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ <coughs> โช้คช่วงหน้าอาจจะย้วยนะครับ นิดนึง เวลาเข้าโค้งเวลาอะไรเงี้ยครับ จะรับรู้ได้ ก็สีก็พอใช้ครับ พอประมาณ ภายนอกโอเค อุปกรณ์ก็ค่อนข้างครบนะครับ ถ้าสำหรับ ใครที่ไปใช้แบบสายแคมป์สายลุยนะครับ ก็มีแหลกหลังคาละ ยางก็เป็นยาง MT ใหม่เลยนะครับ เกียร์โฟใช้งานได้ แอร์ก็เย็นนะครับผม อาจจะไม่ฉ่ำมากนะครับ ก็ข้อมูลคร่าวๆประมาณนี้ประกอบการตัดสินใจนะครับ เครื่อง 1KZ 3,000 ซีซีนะครับ ก็คันนี้ผมเสนอขายนะครับอยู่ที่ราคานะครับ 279,000 บาทนะครับคันนี้ ก็คุ้มครับสำหรับสเปคนี้ เพราะว่าก่อนอันนี้ผมขายไป 300,000 กว่านะครับ อันนี้ก็ตามสภาพเผื่อแบบ ใครใช้ปรับปรุงแก้ไขตรงไหนเพิ่มเติมนะครับ แต่ว่า ทรงอะไรก็โอเคดูดีแล้วนะครับ เผื่อใครต้องการนะครับผมก็ติดต่อเข้ามาได้ครับที่ Sirawit Channel นะครับ คันนี้นะครับภาษี 65 นะครับ คันนี้สรุปอีกทีก็เสนอขายอยู่ที่ 379,000 บาทนะครับ ก็สนใจก็ติดต่อเข้ามาที่ Sirawit Channel นะครับ 088 280 8645 นะครับ มาดูรถมาชมรถได้ครับมาลองได้ครับอยู่ที่ วังน้อยอยุธยานะครับผมวันนี้คันนี้ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีรถ อะไรใหม่ๆ ก็จะมานำเสนอมารีวิวให้เห็นกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ รับชมนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็ มีติดอะไรติดขัดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมก็รีวิวไป แบบเรียวๆเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม